สวัสดีครับ หนังสือที่จะมาแนะนำกันในวันนี้นะครับ ชื่อหนังสือพระเมรุสมัยรัตนโกสินทร์นะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับจัดทำขึ้นในวโรกาส ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับผม เป็นหนังสือเล่มใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ถ้าวัดด้วยไม้บรรทัดเนี่ยก็จะมีขนาดใหญ่กว่าไม้บรรทัด หนึ่งไม้บรรทัดเลยทีเดียวนะครับ ตัวเล่มก็จะเป็นปกแข็งนะครับ ปกแข็งค่อนข้างใหญ่ แล้วก็หนาเป็นกระดาษอาร์ตอย่างดีเลยนะครับ หนักมากเลยนะครับเล่มนี้ ก็พิมพ์รูปเล่มก็สวยงามมากนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูด้านในนะครับ ก็จะเป็นกระดาษอย่างดีนะครับ เป็นหนังสือที่สภาพดีมากเลยนะครับ ก็จะมีพระราชประวัตินะครับ ของรัชกาลรัชกาลที่เก้านะครับ พระราชประวัติ ก็จะมีสารบัญนะครับเขาเขาก็จะกล่าวถึงนะครับ ธรรมเนียมพระบรมศพตั้งแต่สมัยอยุธยาเลยนะครับ ต่อเนื่องมาจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์นะครับ แล้วก็การมีพระเมรุสมัยรัตนโกสินทร์นะครับ เริ่มมาตั้งแต่เมื่อใดนะฮะ ก็คือค่อนข้างละเอียดนะครับ ก็จะมีบรรณานุกรมมีภาพผนวกนะครับ ภาพประกอบนี่เยอะมากเลยทีเดียวนะครับ ก็จะเป็นตัวเล่มนะครับ ก็ก็จะว่าด้วยธรรมเนียมของงานพระบรมศพนะครับ ตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับ ก็จะมีแบบแผนแบบผังต่างๆ ภาพค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ ก็จะมีภาพที่เป็นแบบพาโนรามาด้วยนะครับ สามารถที่กางออกมาให้ดูได้นะครับ ของแผนผังงานพระเมรุนะครับ สมัยอยุธยานะครับ โอ้ใหญ่มากเลยทีเดียวนะครับ ก็จะอ้างอิงหลักฐานต่างๆนะครับ จากทางตะวันตกนะครับ ก็จะมาถึงธรรมเนียมงานพระบรมศพสมัยรัตนโกสินทร์นะครับ เขาจะวางคอนเทนต์แบบเป็น step step นะครับ เล่า story นะครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ ภาพค่อนข้างเยอะนะครับ ภาพค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว หนังสือก็ใหญ่มาก กระดาษอาร์ตอย่างดีนะครับ เป็นงานพระราชพิธีที่สำคัญนะครับ จึงมีการจัดทำหนังสือเล่มนี้เป็นเล่มที่ระลึกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาด้านในกันนะครับ ภาพเยอะเลยนะครับ เล่มใหญ่และหนักมากประมาณสัก สองถึงสาม กิโลได้นะครับ เล่มหนึ่ง มีสมัยต้นรัตนโกสินทร์นะครับ งานพระเมรุนะครับ มีเรื่องราวค่อนข้างละเอียดนะครับ มีภาพประกอบ ภาพหายากและภาพนี่เป็นขนาดใหญ่ทั้งเล่มเลยนะครับ ครับ ถ้าใครชอบนะครับเล่มนี้นะครับ จากเดิมเนี่ยเราขายราคาที่ สองพันห้าร้อย นะครับ ทีนี้ราคาโปรโมชั่นนะครับ แค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ค่าจัดส่ง หนึ่งร้อย บาท ก็รวมเป็น หนึ่งพันหกร้อย บาทถ้วนนะครับผม ถ้าใครยังไม่มีครอบครองนะครับ ถ้าสนใจก็สั่งมาได้เลยนะครับ ช่วงนี้เท่านั้นนะครับผม แค่หนึ่งอาทิตย์เท่านั้นนะครับ ถ้าหลังจากนั้นเราก็จะปรับราคาตามเดิมนะครับผม ขอบคุณครับ